ดูดวงชาวราศีธนู งูดุมากัดเงิน จันนี้แรงรีบเข้าบ้าน จันนี้คือพระจันทร์เต็มดวง เตรียมตัวให้ท่านรีบเข้าบ้าน ท่านต้องทำอะไร ท่านต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในอำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาของท่านรวยเลยรวยนะครับงูมากัดเงินนะรวยเป็นเศรษฐีนะครับแต่ก็ต้องระวังให้รีบหลบนะครับบางทีอาจจะโดนเอาไปก็ได้โชคชะตาตกตำแหน่งเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างได้มาก็ต้องเสียไปได้มาต้องเสียไปจึงเบื่อแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าท่านตั้งมั่นให้ดีปฏิปดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะรวยครับท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้านแต่มนต์เสน่ห์มนต์จันทราจะเข้ามาด้วยไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่านนะผมราชสีห์มานอนซบต่ำผู้มีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาและเพื่อนเก่าจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูเข้ามาพูดคุยนะผมและโชคชะตาของท่านจะได้ยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆเพื่อนเก่าเข้ามาช่วยเหลือแล้วยังได้การยืนหยัดยืนหยัดในที่นี้คือไม่มีใครช่วยท่านนะครับผมอย่าเพิ่งดีใจไปนะไม่มีใครช่วยท่านนะครับท่านต้องทำด้วยตัวเองนะครับเหน็ดเหนื่อยด้วยตัวเองแต่เพียงแค่คำพูดของคนรอบกายหรือเพื่อนเก่าที่พูดเอาไว้ว่าจะเป็นอย่างงู้นไปอย่างนี้ท่านทำด้วยตัวเองครับไม่มีใครช่วยเหลือท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับผมตกตำแหน่งกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตำแหน่งครอบครัวนะครับผมมีเงินเท่าไหร่ก็เสียเงินให้กับครอบครัวแต่ว่าทางด้านมนต์เสน่ห์มนต์จันทราท่านต้องใช้มันออกมานะครับท่านจงไปซื้อมันมาไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ส่งผลหนุนนำทางด้านเรื่องเสน่ห์นะครับบางคนไม่ต้องการเสน่ห์ท่านไม่ต้องการเสน่ห์หรอนะครับเสน่ห์บ่งบอกถึงอำนาจบารมีวาสนาถ้าไม่มีเสน่ห์ไปไหนใครก็ไม่ซื้อของด้วยนะใครไม่สั่งออเดอร์ใครไม่ซื้อของใครมีแต่คนรังเกียจธุรกิจตกต่ำเบี้ยดินเลื่อนขั้นลงทันทีเพราะฉะนั้นมีเสน่ห์ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชะตาชีวิตรับทรัพย์ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งโชคลาภท่านจะได้จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีการแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังจนประสมเร็จเตรียมตัวเฮลั่นบ้านเฮร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้พ้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน การลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จัดตับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ท่านจะได้ประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายอะไรบางอย่างจะทำให้ท่านสับสนงงงวยในโชคชะตาเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านแล้วหรือยัง อัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งความประสมเร็จจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์ การกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะประหัตประหารต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านต้องกล้าครับแต่ว่าดวงชะตาของท่านราศีธนูบ่งบอกถึงความกล้าอยู่แล้ว นะครับแต่ต้องกล้าขึ้นไปอีก เพราะว่าต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นนะครับการตัดสินใจในครั้งนี้มันต้องลงทุน นะครับแต่มันเรื่องไม่เป็นเรื่องมันต้องเสียมันต้องเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนครับ ครับเป็นแค่เพียงคำคำเปรียบเปรยเฉยๆนะครับท่านต้องไปสังเกตเอาเองนะครับ นะครับจะมาตรงๆไม่ได้นะ นะครับมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา นะครับกระวนกระวายกระสับกระส่ายหลบหลีกแก้ไขปรับปรุงซ่อนเร้น ในดวงชะตา นะครับพระราชาถือเหรียญตกตำแหน่งท่านจะมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง จะมีโชคลาภเงินทองเข้ามาไม่ขาดสายต่อแต่นี้ไปเงินทองจะเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาจะเข้ามาเพราะว่าอะไรเพราะว่าจันนี้ แรงรีบเข้าบ้าน ต้องระวังเพราะว่ามนต์เสน่ห์ถ้ามันแรง นะครับระวังนะครับผมเรื่องชู้สาวระวังนะครับผมเรื่องกิ๊กเรื่องชู้สามีคนอื่นนะครับภรรยาคนอื่น นะครับมันโดดเด่นมันแรงเกินไปเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์มนต์ชู้สาว นะครับผมสิ่งเหล่านี้ต้องระแวดระวังให้ดีครับ นะครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลย นะครับท่านควรที่จะต้องระแวดระวังฟังดูแล้วอาจจะแปลกมีด้วยเหรอ มนต์ชู้สาว นะครับผมมันมีเสน่ห์แรงเกินไงนะครับไปไหนมันเกิดมนต์เสน่ห์ไปหมด นะครับผมราศีธนูเป็นแบบนี้โชคชะตาฟ้าผ่าเปี้ยงเจ็บปวดโดลาทะเลาะวิวาทยิ่งต้องระวัง นะครับผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมถึง นะครับผมจัดหนักจัดเต็ม นะครับผมพระราชาแห่งถ้วยจะมีโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะได้ค้นพบถ้วยทองถ้วยใหญ่ๆเขาเรียกว่ามีจังหวะดีโอกาสดีโอกาสทองเข้ามาไม่หยุดหย่อน นะครับผม ครับแต่ระวังเพศตรงข้ามอย่างเดียวเพราะว่างูเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษายื้อแย่งกับปัญหาต่างๆท่านจะได้ต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันจิตใจที่อ่อนโยนจิตใจที่ตั้งมั่นจิตใจที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์ ครับผมจัดหนักจัดเต็มซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิต นะครับผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนา นับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะผมการชิงไหวชิงพริบการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจะทำให้ดวงชะตาของท่านเปิด ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้เจอในสิ่งที่ใช่การตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับผมท่านอาจจะได้เจอ partner หรือเพื่อนเก่า นะครับที่จะเข้ามาเป็นหุ้นร่วมส่วนนะครับหุ้นร่วมส่วนนะครับที่จะเข้ามาสนับสนุนในดวงชะตาของท่าน มีดปักตรงกลางใจสามทีเจื้อเจื้อเจื้อ เจ็บไม่เจ็บให้ท่านรู้ไป นะครับเพราะว่ามันแรงในโชคชะตาอยู่แล้ว แต่ยังไงก็แล้วแต่ไม่มีสิทธิ์เลือกท่านต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเหยียนดวงชะตาเปิดเองราศีธนูนารายณ์แผงสอนยิงธนูใส่ศัตรูหมู่มาร พังพินาศ นะผมโชคชะตาม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงแบบนี้ดวงเปิดดวงแรง นะครับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาทุ่งข้าวเหลืองอลามเขาเรียกว่าเหลือกินเหลือใช้ประสบความสำเร็จ จะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชคจะได้พลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวโดดเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับจัดหนักจัดเต็มถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับให้ทิปหมอสันได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับสวัสดีครับ